อยู่ทีวีอยู่ที่เดิมแหละ
นี่2,000 คนแล้ว
อืม
บ่าวโคกผ้าเพลินขอบพระคุณหลายๆ
หลายได้แต่ว่า
บ่
ครับ
เริ่มขึ้น 400
คุณประคองเนียมสูงเนินขอบพระคุณหลายๆครับ
อืม
เห็นหงบ่ล่ะช่วย
แต่ว่าแม่บ่เห็นคอมเมนต์บ่มีคอมเมนต์
เห็นหงบ่ล่ะ
แม่นบ่มี
แต่ว่าสายตาดีอยู่ดอกใครอยู่ดอก
คอมเมนต์มาทักมาทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะคอมเมนต์มาทักมาทาย
แล้วใส่แว่นตา
เขาตะแกรงไปเนาะ
อืมแม่น
งานแรกของผู้เพิ่นเปิด งานให้ได้จ้ะ
สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้เป็นวันเกิดของแม่ครูปู่นาคเด้อค่ะกำลังสิสู่ขวัญค่ะพี่น้องค่ะ
มาเบิ่งประเพณีไทยค่ะพี่น้องค่ะประเพณีไทย
ก็ไม่อย่างเราก็นั่งเฝ้าพักผ่อนแล้วแท้แล้วล่ะ
อนุรักษ์ไว้
ฮะ ก็นั่งเข่าเฝ้าพักผ่อนแล้วแท้แล้วนะฮะ
สวัสดีจ้าบ่าวโคกพาเพลิน
สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่จะช่วยแล้วเปิดตัวพ่อพาม
อันนี้เปิดโตภาพใหม่นี่ต้องมีที่เด็ดเนาะปูเนาะ
ต้องมีที่เด็ดต้องมีที่เด็ด
มีทีเด็ดฝากตอนแน่นอนเด้อพี่น้องเด้
ตอนแน่นอน
อ
ที่เด็ดคือมือแรกนี่ล่ะ
เลขเล่าตัวใดก็ปูให้ FC แฟนช่องได้เห็น
402
402ค่ะพี่น้องค่ะ
สลับซับบ้างกันเอาหกประตูนั่น
ฟังเด้อค่ะ FC
เอาซิม ตำเล่าก่อนนะพี่น้องเด้อซิมตำเรา
ก็เลยเล่นห่วงเสียแต่ออกอีหลีนี่
อ๋อ
แล้วกูก็ซื้อไปแล้วไง
<laughs>
ก็ซื้อไปแล้วไง โอ้วันนี้พ่อวิน ที่ปีลำเศร้าปีลำจะเห็นหำมาฟาดดากเนาะ เข้าคือเราจะเห็นเจ้าเทละย่ำ คักหลายทำท่าหัวก็เป็นลูกบักฮามเอ้ย มาเอามาพี่มาเนี่ย สาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสัพพะสิทธิภวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสัพพะสิทธิภวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสัพพะสิทธิภวันตุเตมื้อนี้ ผมสีทงท่งให้แก่ลูก เอาไปบูสู่ ขวัญนำแนวทางต่างๆคอยลูกเฮ็ดด้วยใจอย่าเฝ้าอย่าฟัง ทำออกด้วยใจคอยออกมาด้วยดีแล้วลูกเด้อเอาไปลูกไป
อยู่หนองหาน
เริ่มเลยลูกก่อน
มีผู้ใด
วันนี้พ่อพามสิได้ทำพิธีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ชาลี
เริ่มแล้วเอาพนมมือขึ้น
บ่รู้จักแม่เพราะว่าเฟซเราหลาย
ค่ะขอบคุณเด้อค่ะ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
เอา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ
กราบพระขวัญ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สักเคกาเมจารุเป คิริสิขรัตเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเทจักขาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตุมิเขน เตม ภุมาจายันโตเทวาชลทัลวิสมยักขคันทัพพนา คาม ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันโต สุนันตุพนโตเยเทวสังฆาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพ6ชั้นรูปภพ16ชั้น อยู่บนยอดเขาและเหวหวยตนอยู่ใน วิมานอากาศตนอยู่ในถ้ำพ่อ ให้ย่อย่อยงขึ้นหัวใจเสื่นเลื่อนกำมล ให้ผู้คนทั้งหลายแหลมาเลี้ยวแลอยู่บ่อสร้างมีเพื่อนร่วมเดินทาง บ่ห่างเหินแท้แท้บ่แปรผินเปลี่ยนไป พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งถึงที่เป็นที่สุดบริสุทธิ์ในทางธรรมกะแม่นตัวของเจ้า อย่ามีเหงามีลา ทางกายาให้แข็งแกร่งให้มีแรงสืบสร้างกุศลแท้แม่นต่อไป ซุ่มพี่น้องและลูกหลานนี้ก็ได้พร้อมใช้โยเดอห้องโหกโอกเอาขวัญหมู่เจ้าให้มาเข้าแม่นสู่เคียง ว่ามาเยอะขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย มันไปอยู่แก่มุมไหนก็ให้มาเด้อ
ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหุ่นแห่งทางใดขวัญเจ้าลงไปไทยเที่ยวเพิ่นทางพุ่นขวัญเจ้าไปทางพุ่นทางลาวหรือพม่า ขวัญได้ยินยาสาคลานี่ให้เต่ามา ว่ามาเยอะมาเยอะ
มาเด้อมาเด้อ
ขวัญเอ้
ขวัญ เอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปศึกษาเล่าเรียนทางใดหนอ ขวัญไปเรียนมอต้นมอปลายอยู่ใส่แน่เจ้าอย่ายืนแต่แลวันนี้ให้เต้ามา ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้
ขวัญเอ้ย
ยมาเด้ อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าไปอยู่ห้องในที่ทำงานขวัญเจ้าไปโรงพยาบาลแต่เงายังหน่อยขวัญเจ้าห้อยไปเล่น หรือสัมมนาให้มาด่วนเจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้เต้ามา ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ย
ขวัญไปอยู่บ่องใดไก่มาเด้อมานะขวัญนะ
ขวัญเจ้าไปทั้งบุญทำบุญทางวัดสารพัดท่องเที่ยวเที่ยวเล่นให้เต้ามา ขวัญเจ้าไปทั้งพุนทางเวียงจันทน์ให้เจ้าเต้าอย่าไปเย้าเมื่อนี้วันนี้ให้เต้ามา ว่ามาเยอะ
อยู่ดีแห้งถึงเลข
ขวัญเอ้ย
ล้าน2 ล้านเด้อถึงรางวัลที่หนึ่งพร้อม
แม่นาที่ทั้งน้ำทั้งเห็นขวัญให้เจ้าส่งมาเด้อปูนาคา ญานาคีนาคน้ำให้น้ำอยู่ว่าทรงขวัญ ว่ามาเยอะมาเยอะ
มาเด้อ มาเด้อ เอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ย ขวัญแม่หอมเมืองอยู่ใสก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ มานำทั้งคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอพามเอิ้นใจใจ หมอพามเอิ้นใจใจขวัญเจ้าให้เต้ามา ขวัญแข็งก็ให้เจ้ามาอยู่แข็งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแข็งขวาแข็งซ้ายก็ให้มาเต่ามาโฮม ทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมเกลียวทั้งขวัญคิ้วและขวัญตา ขวัญกายางามดีก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมาเขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ ให้เจ้ามาสืบสร้างทางกุศลผลอยู่ทรงมาดำรงความถูกต้องประคองไว้แม่นแห่งธรรม อุปถัมภ์เอาไว้ ทั้งภายในและภายนอกบอกตนเองให้ได้สติให้แม่นอยู่เคียง ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้
ขวัญเอ้ย
ย
กินข้าวผีให้เจ้าหาเกี่ยวหมากผีให้เจ้าคายให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบสาน ทางกุศลผลบุญใหญ่